สวัสดีครับ ผมเฟียส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AntCore อีกครั้ง คนเลี้ยงมดอย่างผมเนี่ย ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอคำถามแบบว่า
เลี้ยงมดไปทำไม
ไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ดีกว่าเหรอ
เลี้ยงมดมันสนุกตรงไหนวะ
วันนี้ผมก็เลยจะมาตอบคำถามพวกนั้นกัน โดยที่ผมจะตอบตามความคิดเห็นของตัวเองเท่านั้นนะครับ คำถามแรกก็คือ เลี้ยงมดไปทำไม โดยผมก็จะขอตอบว่า เลี้ยงไว้ดูเล่นและสังเกตพฤติกรรมครับ ดูอย่างมดเขี้ยวดาบตัวนี้ได้เพิ่งล่าเหยื่อมาได้และกำลังลากกลับเข้าไปกินในรัง หรือจะเป็นแถวลำเลียงอาหารของมดง่ามทุ่งแบบนี้ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ คำถามที่สองก็คือ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ดีกว่าเหรอ ผมคิดว่าการเลี้ยงหมา เลี้ยงแมว หรือเลี้ยงมด มันมีเสน่ห์คนละแบบเลยล่ะครับ การเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย เราจะได้ความผูกพัน ได้เพื่อนคู่ใจที่คอยอยู่ข้างๆเรา เขาจะอ้อน จะเห่า จะมานั่งตักเรา อันนี้มดให้ไม่ได้ครับ แต่มดก็มีข้อดีที่ไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่งเลยคือใช้พื้นที่น้อย กล่องใสๆกล่องเดียวก็สร้างเป็นโลกเล็กๆของพวกเขาได้แล้ว ค่าใช้จ่ายก็แทบจะไม่มี ไม่ต้องซื้ออาหารแพง ไม่ต้องพาไปหาหมอ เราไม่ต้องพามดไปเดินเล่น ไม่ต้องอาบน้ำ ไม่ต้องคอยอยู่กับเขาตลอดเวลา สิ่งที่เราทำก็แค่ให้อาหารเล็กๆน้อยๆ ดูแลความชื้น แล้วก็นั่งมองพวกเขาครับ ซึ่งการสังเกตนี่แหละครับ มันคือความสนุก เราได้เห็นว่าพวกเขาทำงานกันยังไง ดูแลราชินีหรือเปล่า หาอาหารกันยังไง มันเหมือนเรามีสังคมเล็กๆอยู่ในกล่อง เป็นจักรวาลเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ดังนั้นถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยงที่คอยอยู่ใกล้ๆ มีปฏิสัมพันธ์เยอะๆ ผมว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าใครชอบความเรียบง่าย ชอบสังเกตธรรมชาติ และอยากมีโลกเล็กๆให้เรียนรู้ มดก็คือคำตอบครับ คำถามสุดท้ายก็คือ เลี้ยงมดมันสนุกยังไง สำหรับผม มันคือการได้เห็นการเติบโต การเลี้ยงมดมันคือความสุขที่ได้จากการสังเกต เราไม่ได้แตะต้องพวกเขา แต่เราจะได้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์ เห็นราชินีวางไข่ เห็นมดงานตัวแรกเกิด และค่อยๆขยายเป็นสังคมใหญ่ มันเหมือนเรามีโอกาสได้ดูชีวิตเล็กๆ ค่อยๆก่อร่างสร้างบ้านของตัวเองทีละนิด และนี่คือสามคำตอบจากสามคำถามที่ผมถูกถามมากที่สุด ถ้าหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ